ตามใจจนเสียผู้เสียคนหมดแล้ว เดี๋ยวนพรัตน์มา ที่ต้องสั่งสอนลูกซะหน่อย
อย่าดุว่าอะไรแรงนะพี่คะเดี๋ยวหลานจะเสียใจเอา
อ้าว อัชราลูกพ่อ
ลูกหญิงของแม่
พูดยังไม่ทันขาดคำ เจ้าก็มาขึ้นเฝ้าพ่อพอดีเลยลูก
ไปค่ะ
และเสด็จพี่เจ้าแล้ว มาด้วยหรือเปล่า
เสด็จพี่นพรัตน์ ก็มาด้วยไปคะ
ไม่ได้เลย
มาด้วยแล้วอยู่ไหนลูกฮะ
คุณพ่อเสร็จพ่อได้ต้อง
อยู่ด้านนอกไปคะ วันนี้หม่อมฉันตั้งใจจะมาประลองฝีไม้ลายมือให้เสด็จพ่อเสด็จแม่ได้ชมกันไปค่ะ
ประลองฝีมือ
จริงเหรอลูก
นพรัตน์เนี่ยเหรอลูก
ใช่ไปคะ
เอ้า
อ๋อสวัสดีค่ะคุณพ่อ คุณพี่คะขอบพระคุณไปคะ เออกระหม่อมฉันนพรัตน์มาขึ้นเฝ้าแต่พ่อแล้วเพคะ
นพรัตน์ นี่ ทำให้มันดีที่ลูก
ทำไมอะคะคุณพ่อ
ดูทำเนื้อทำตัว ไปได้ที่ไหนมาเนี่ยฮะ
แหมเจ้าพี่
ถามหน่อย
นั่นนะเซ
จะบอกอะไรให้นะลูกนะ
ค่ะคุณพ่อ
ฟังพ่อนพรัตน์ เป็นผู้ชายมันต้องเข้มแข็งสมกับเป็นชายฉกรรจ์นะ
จริงลูก
เจ้าจะมาทำตัวกระตุ้งกระติ้งอย่างนี้ไม่ได้
ทำไมอะคะคุณพ่อหนูไม่ชอบ
ปล่อยมันเข้มแข็งและแข็งแรง
ผมฉัน
ไหน เอาแป้งให้พยืมหน่อยสิลูก
เสด็จพ่อรู้หมด
กรีดกราดกันแล้ว
เจ้าพี่ เจ้าพี่ไหมคะ แอบใช้เบอร์เดียวกับหม่อมฉันหรือเปล่าเนี่ยแป้ง
บ้าเหรอแจกเราหยอกล้อลูกนิดๆหน่อยๆ
คุณพ่อคะ
นพรัตน์ฟังพ่อนะลูกนะ ทำเนื้อทำตัวให้มันเป็นผู้ชายหน่อยสิลูก
ครับคุณพ่อ
พ่อสอน
ขอเดชะพระเจ้าค่ะว่าเดี๋ยวนี้กฤษณราชได้ยกกองทัพมาตีหน้าด่านแตกแล้วพระเจ้าค่ะ
อิสนราชยกทัพมา
เดี๋ยว เจ้าพูดอะไรเมื่อกี้เราไม่ได้ยิน
คือว่าตอนนี้กฤษณราชได้ยกกองทัพมาแล้วพระเจ้าค่ะ
จะมาทำอะไรเราอ่ะ
เขาจะมาแข่งไงพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย เสร็จพ่อไม่ไหวแล้วไหมคะ
อะไรลูก
ไปเถอะไปรีบหอบลูกหมูลูกหมาใส่เข่งแล้วรีบหนีกันเถอะไหมคะ
นพรัตน์ ชลา พี่จะเป็นอย่างนี้แล้วพ่อจะทำไงต่อไป
เสด็จพ่อ ไม่ต้องห่วงไปค่ะหม่อมฉันอัชรา ขออาสาเป็นทัพหน้า และเสด็จพี่นพรัตน์ให้เป็นทัพหลวง
ฮะ
หม่อมฉันจะไปต้านศึกเองไปค่ะ
ดีลูก ไป
สั่งทหาร
ไม่ไปได้ไหม
ไปสิลูก ทัพมา โดยฉับไว เราจะไป ตัดหัว เราศัตรู
ไม่นะ ไปกับดาบมา
ให้มันรู้ไปเลย
ไม่รู้ได้ยังไง
เอ้ยนพรัตน์ เอ้ยรับอาสา จะกอบกู้เอ้ยเข็นข้า วอดวาย
นพรัตน์
เสด็จพี่
โอ้ไปลูก
ไม่ต้องกลัวเพคะ
เอาเฮ้ มาเล่นมอนิเตอร์เลย จบการแสดงกันไปเรื่อยครับตู้ชมที่เคารพ